วาสนาดีเราสร้างได้ ไม่ต้องรอให้ลอยลงมาจากฟากฟ้า ปกิณกปริศนาธรรม สมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ ปอ ปยุตโต บรรยายเมื่อวันที่ สามสิบ กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ณ อุโบสถ วัดญาณเวศกวัน จังหวัดนครปฐม คำว่าวาสนานี่ เป็นคำร้ายที่สุดที่คนไทยเข้าใจผิดคำหนึ่ง คนไทยเข้าใจเป็นวาสนาเนี่ย เป็นของเหมือนกับหล่นจากฟ้ามา บันดาลชีวิตให้เจริญงอกงาม ใครมีวาสนาก็ไม่ต้องทำอะไรแล้ว เดี๋ยวก็เจริญงอกงามประสบความสำเร็จ คนไหนไม่มีวาสนา วาสนาตกต่ำก็แย่ คนไทยเข้าใจอย่างนี้ เข้าใจอย่างนี้ก็เข้าใจศัพท์นั้นก็ผิด ปฏิบัติก็เสียกับตัวเอง เสียกับสังคม แล้วก็ทำให้เข้าใจพุทธศาสนาผิด ศัพท์ต่างๆที่เราเข้าใจกันเวลาเนี้ย มักจะเข้าใจทำให้เข้าใจธรรมะไปในเชิงงอมืองอเท้า เออ รอความช่วยเหลือบ้าง รอผลโดนบันดาลอะไรไป เป็นลัทธิอะไรก็ไม่รู้ พุทธศาสนาเป็นศาสนาแห่งการกระทำ เป็นศาสนาแห่งความเพียร เพราะฉะนั้นมันเป็นไปไม่ได้ แล้ววาสนาแปลว่าอะไร อ้าว วาสนาเนี่ย เราชอบกันนักใช่ไหม อยากเป็นคนมีวาสนา ทางธรรมะเนี่ยชัดเลย พระพุทธเจ้าที่บรรลุโพธิญาณตรัสรู้เนี่ย ละกิเลสพร้อมทั้งวาสนาได้หมดสิ้น อ้าว วาสนาดี วาสนาเป็นของดี พระพุทธเจ้าทำไมละหมดสิ้นเลยใช่ไหม วาสนาคืออะไร แปลง่ายๆก็คือ การสะสมความเคยชิน ความเคยชินทางกายอากัปกิริยา ท่วงที วาจา ทางการพูด ถ้อยคำที่พูด แล้วก็จิตใจ ความชอบ ความชื่นชมอะไรต่างๆเหล่านี้ มันเริ่มต้นยังไงถ้าเราติดบ่อย ซ้ำๆๆๆมันจะชินอย่างนั้น แล้วคนที่มีอากัปกิริยาติดเลยเนี่ย มันแก้แทบไม่ได้เลย แต่ว่าท่านบอกต้องแก้ได้โดยมีสติ พอมีสติมันก็ระลึกทัน พอมันทันมันก็เริ่มแก้ แต่ว่าท่านก็บอกว่าแก้ไม่หมด มันชินคนเราเนี่ย คนปกติธรรมดาอยู่ทั่วๆไปนะ อยู่ด้วยวาสนา คืออยู่ด้วยความเคยชิน ตัวสะสมว่ายังไงก็อยู่กันอย่างเนี้ย ท่านดูสิ แต่ละวันละวัน คนที่เราเกี่ยวข้องนั้น เขาก็อยู่ด้วยวาสนาเขาใช่ไหม เขาเคยชินทำอะไรมายังไงก็จะงั้น วาสนาคือการสะสมความเคยชิน เหมือนอย่างเรา สมัยก่อนนี่เขาอบผ้า เวลานี้เราไม่ต้องใช้แล้ว เขามีการว่า อยากให้ผ้าเนี่ย พอซักเสร็จเนี่ย เขาจะเอาเข้าไปอบ หนึ่งก็แก้กลิ่นแล้วก็ทำให้หอม ก็เอาไปอบในห้อง ในที่อบ แล้วก็เอาอะไรอะไรจะเป็นของหอมหอมอะไรเนี่ย แล้วแต่สมัยนั้น ก็อบไว้นานๆเวลาเท่าไรก็ไม่ทราบ เขาเรียกว่านั่นคือวาสนา ก็คืออบ เพราะฉะนั้นเราก็แปลว่าวาสนาการอบ จะเรียกการอบรมก็ได้ วาสนาทำให้มันชินนั่นแหละ เคยชินยังไง คนก็จะไปอย่างนั้น แต่ถ้ามีสติเราจะระวัง อันนี้จะทำให้เกิดวาสนาไม่ดีเราไม่เอา เราไม่ตาม แม้แต่เรารู้ตัวว่าเรามีวาสนาความเคยชินที่ไม่ดี มันจะพาให้เสียเราก็มีสติ แล้วก็คอยย้ำคอยแก้ มีเรื่องเล่านะ ที่ว่านกแขกเต้าสองตัวน่ะ มันโดนลมพัด รังมันก็แตก มันก็กระจัดกระจายไป ไอ้เจ้าตัวหนึ่งไปตกในซ่องโจร โจรก็เลี้ยง อีกตัวหนึ่งไปตกอยู่กับพระฤาษีนะ ไอ้เจ้านกแขกเต้าสองตัวเนี่ย ก็เลยพูดตามวาจาของแต่ละสำนัก อยู่กับพระฤาษีก็พูดอย่างหนึ่ง ใครมาหานกแขกเต้าก็พูดจาต้อนรับ โอ้เชิญท่านรับขันดื่มน้ำนะ เชิญท่านดื่มน้ำ ท่านพักผ่อนให้สบายนะ อะไรเนี้ย ไอ้เจ้านกแขกเต้าที่ไปอยู่ในซ่องโจร มันก็ได้ยินแต่คำโจร เอ๊ะ แกมานี่ เดี๋ยวข้าข้าเสียนี่อะไรทำนองนี้ อย่างยะ นี่เราฝึกเด็ก เราหาถ้อยคำที่มันดี ฝึกให้แกชิน เวลาใครมาก็พูดอย่างนี้ อะไรอย่างยะ เขาก็ติดใช่ไหม ต่อไปมันก็กลายเป็น วาสนาของเขา แล้ววาสนาอย่างนี้สิที่เป็นจริง มันจะพาเขาไปใช่ไหม ทำให้ชีวิตเขาเจริญงอกงาม ถ้าใครสั่งสมวาสนาไว้ดี มีอากัปกิริยาดี มีบุคลิกลักษณะดี มีวาจาท่วงทีดี รู้จักพูดจาเนี่ย มันก็เป็นทางแห่งความเจริญก้าวหน้าของชีวิตใช่ไหม เพราะฉะนั้นมันก็เป็นวาสนา อันนี้แหละวาสนาตัวจริง ในพระพุทธศาสนา ไม่ใช่วาสนาแบบหลอก ให้มันมาเองอะไรอย่างนั้น จากฟ้าจากสวรรค์ อย่างนั้นไม่ไหว ไม่ใช่พุทธศาสนา วันนี้ก็อธิบายมาในหลักธรรมในชุดนี้ ค่อยๆพูดกันไปเรื่องความเข้าใจเรื่องธรรมะ แต่ละข้อเล็กๆน้อยๆซึ่งโยมจะต้องมองใหม่ไม่ใช่เรื่องเล็กเลยนะ ศัพท์เหล่านี้ถ้าเข้าใจให้ถูกแล้ว เนี่ย มันจะทำให้ความรู้จักพุทธศาสนา และการปฏิบัติ การดำเนินชีวิตของเรา การทำอะไรในสังคมนี้มันดีขึ้น ปรับปรุงได้หมด